สวัสดีครับ ผมจัดให้ตามสัญญานะครับ ก็คือคลิปข่าวเซตนินจาโก 2026 นะครับ ซึ่งเซตในวันนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเป็นเซตที่ spoil ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ มันมีอะไรใหม่ๆมา ก็ได้เห็นรูปบางอย่างไปแล้ว แต่เราไม่สามารถโพสต์ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ มันก็ดูเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกรหัสกับชื่อแล้วก็มีรายละเอียดมาบ้างนะครับว่าเซตนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบไหนมั่งนั่นเองนะครับ โดยเซตใหม่ที่เราจะได้เห็นกันนะครับ ก็จะมีของ limited อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นมังกรตัวใหม่นะครับ อยู่ในฝั่งมังกรขุมพลังด้วยนะครับ ก็คือมังกรขุมพลังแห่งชีวิตนะครับ จะปรากฏตัวในนินจาโกซีซั่น4นี้ด้วย ซึ่งเราก็จะมาดูรายชื่อกันเลยนะครับว่ามีชื่ออะไรกันบ้างนะ โดยเซตนินจาโก 2026 นะครับ จะไม่ได้มีแค่นินจาโกมังกรผงาดซีซั่น4นะครับ ก็จะมีนินจาโกครบรอบ 15 ปีด้วยนั่นเองนะครับ แป๊บเดียวผ่านไป 15 ปีแล้วนะฮะ แฟรนไชส์นี้ก็ยังดำเนินการต่อนะครับ ขอบคุณนินจาโกมากที่ยังทำต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยนะครับ เผื่อนินจาโกจะมีอีก 20-30 ปีเลย ยันไปหนังแอนิเมชันอาจจะเป็นแบบ live action ก็ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหานะครับ เดือนมกรานะครับนินจาโกมังกรผงาด 30723 นะครับ ก็จะเป็นโคคานะครับ รถของโคขนาดเล็ก 71849 นะครับนิยาสปินเนอร์ vs Monster นะครับ ภาคนี้เนี่ย minion ของฝั่งตัวร้ายเนี่ยก็จะเป็นพวก monster ปีศาจพลังธาตุนะครับ เท่าที่ผมอ่านเจอมานะ 71850 ลอยสปินเนอร์ vs Monster นะครับ ราคาเดียวกับนิย่าเลยนะครับ เซตต่อมานะครับก็เป็นเซต 71851 คาย Make Battle Pack นะครับ เซตนี้เนี่ยค่อนข้างจะเห็นบ่อยนะครับ ตั้งแต่ซีซั่น1 ยันซีซั่น3 แล้วเนี่ยก็ยังขายแบบนี้อยู่นะ ซึ่งมันก็เป็นการตลาดเลโก้นะครับทำอะไรซ้ำเดิมได้ ลองอุดหนุนกันดูนะครับสำหรับใครมีงบประหยัดนะครับ 71854 โค Make Quest and Sen Dragon นะครับ ก็จะเป็นหุ่นภารกิจนะครับ Quest เนี่ยแปลว่าภารกิจเซนน่าจะมีมังกรนะครับ 71855 Ninja Battle Dragon Ryu นะครับ เซตของไรยูนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่า Ninja Battle Dragon Ryu ก็อาจจะเป็นการฝึกซ้อมกับไรยูก็ได้นะ แต่คำว่า Dragon Ryu เนี่ย แปลว่าซีซั่น4เนี่ยไรยูน่าจะโตขึ้นมากนะครับ ผมเดานะ ซีซั่น1ยันซีซั่น3เนี่ยก็วิวัฒนาการมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามังกรเนี่ยโตไวได้ไงนะ 71856 J Convertible Car นะครับ รถนี้เนี่ยอ่านยากไหมนะครับรู้สึกมันออกเสียงยากนิดนึงนะโดยรถ J เนี่ยก็จะเป็นรถเปิดประทุนนะครับก็จะเป็นเหมือนไม่มีหลังคาเนี่ยถ้าพูดง่ายๆนะครับต่อไปนะครับ71857นะครับ Ninja Battle in the Tree House นะครับนินจาต่อสู้ที่บ้านต้นไม้เรายังไม่ทราบรายละเอียดมากนะครับแล้วก็เซตสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเซตไฮไลท์เลยก็คือ71895นะครับ Sword Dragon of Life นะครับก็จะเป็นมังกรขุมพลังแห่งชีวิตนะครับซึ่งเคยคุยกับลอยแล้วนะแต่เรายังไม่เคยเห็น รูปร่างจริงๆของมังกรขุมพลังนี้นั่นเองนะโดยรายละเอียดข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ชุดนี้จะประกอบไปด้วยนินจามังกรและปีกและหาง ตัวร้าย monster สีเขียวพร้อมหนวดตัวร้ายสีน้ำตาลแล้วก็ monster ทรายพร้อมชิ้นส่วนหมวกกรงเล็บใหม่นะครับตัวร้ายที่สวม hood สีน้ำตาลและอสรพิษสีม่วงเขียวนะครับพร้อมแม่พิมพ์หัวใหม่ไรยูแปลงร่างเป็นเกาะทองคำนะครับไรยูนะครับก็น่าจะเป็นบอกถึงว่าไรยูอาจจะเป็นมังกรขุมพลังคนใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ถ้าที่แปลเนี่ยก็ไม่เข้าใจนะครับก็จะอธิบายอีกนิดนึงนะครับก็คือนินจาในซีซั่น4เนี่ยจะมีชุดมังกรพร้อมปีกและหางด้วยนะครับซึ่งบางคนอาจจะเห็นภาพหลุดแล้วหรือไม่เห็นนะครับก็เงียบไว้ก่อนนะครับรู้ว่ามันเท่นะ <laughs> เอาล่ะเรามาต่อที่เซต Legacy ดีกว่านะครับก็เซตแรกนะครับก็จะเป็นเซต71858นะครับช่างตีเหล็กแห่งอาวุธทั้ง4นะครับก็จะหมายถึงว่า ช่างตีเหล็กเนี่ยมันจะปูทางไปหาซีซั่น0เลยก็คือช่วงที่แบบโรงตีเหล็กของพ่อแม่คายนั่นเองนะซึ่งแห่งอาวุธทั้ง4ก็แปลว่าอาวุธทองคำเนี่ยจะกลับมาครับซึ่งผมเห็นแผนที่ที่ปล่อยออกมาจากงานซานดิเอโกนะครับซึ่งก็จะเป็นแผนที่ขนาดใหญ่เลยไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนต่อมานะครับ71861นะครับ เมืองเก่านะครับก็จะน่าจะพูดถึงอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันหมายถึงอะไรอาจจะเป็นนินจาโกก็ได้หรือไม่ก็จะเป็นเมืองโอโรโบโรสของนินจาโกซีซั่น2นะครับยุคเซอร์เพนทีนนะครับเป็นไปได้เหมือนกันนะเราไม่สามารถรู้ได้รู้แต่ชื่อนะชุดสุดท้ายนะครับ
71866 การแสดงนินจาครบรอบนะครับ ก็น่าจะเป็นเซตใหญ่นะครับผมว่าเราไม่สามารถรู้อะไรได้นะครับ มาที่ข้อความข้างล่างเลยนะครับ เขาจะได้บอกว่าเซตพวกนี้นะครับจะมีชุดครบรอบรวม minifigure สะสมพิเศษด้วยนะครับ เก็บตังค์ไว้รอเลยนะครับ ถ้าใครอยากเก็บของ rare นะครับ อาจจะเป็นนินจาทองคำคลิปเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ รอชมคำอธิบายจากคนที่ได้เห็นเซตบ้างแล้วนะครับ เราก็จะไปอ่านกันเลยว่า มันเป็นยังไงนะครับ ต่อมาที่เซตไฮไลท์ก่อนเลยนะ
1858 ช่างตีเหล็กแห่งอาวุธทั้ง 4 นะครับ มกราคม 2026 จะมีเลโก้อยู่ที่ 894 ชิ้นนะครับ ราคา 99.9 ดอลลาร์นะครับ minifigure ก็จะมีคาย เจ โค เซน นิยา และอาจารย์วูนะครับ ไฮไลท์ก็คือมี minifigure คายสีทองรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดดั้งเดิมของเขา ชุดฉลองครบรอบอื่นๆ จะมี minifigure ที่แตกต่างไปนะครับ แล้วคนอื่นๆเนี่ยผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็น นินจาที่ใส่ชุดดั้งเดิมอ่ะ ชุดสีดำอ่ะ น่าจะจำกันได้นะครับ ผมจำชื่อตอนไม่ได้นะครับ แต่รู้ว่า ตอนที่ พวกนินจายังไม่มีพลังธาตุเลยนะ เซต71857 การต่อสู้ของยานพาหนะนินจาที่บ้านต้นไม้นะครับ ประกอบไปด้วยบ้านต้นไม้นะครับ เป็นไฮไลท์หลักนะครับ มีชิ้นส่วนยานพาหนะอยู่รอบๆนะครับกำลังคิดว่าเหมือนจะอยู่แถว อะไรนะดินแดนสาบสูญนะฮะ ส่วนหลักของบ้านนะครับ จะมีเวิร์กช็อปสำหรับ พิกเซลและเซนนะครับ minifigure นะครับ ก็จะมีเซน พิกเซล อาริน ลอย monster น้ำ และ monster ทรายนะครับ minion ในซีซั่น4เนี่ย จะเป็น monster พลังธาตุนะครับ เข้าใจใช่ไหมฮะคำว่า monster ก็ ตีความได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือว่า ผีอะไรก็ตามนะครับ แต่นี้เนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งแล้วกัน 71855 การต่อสู้ของดราก้อนนินจาไรยูนะฮะ เซตนี้นะครับประกอบไปด้วยไรยูในชุดเกราะสีทองที่ปกคลุมร่างกายและเขาสีทองนะครับ มีอันม้าสีน้ำตาลนะครับ มี minifigure นะครับก็คือดราก้อนโซละนะครับ อาริน แล้วก็ วายมอนสเตอร์ซึ่งผมไปสะดุดตรงที่ Y Monster นี่แหละครับ ตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย Y Monster นี่คือตัวละครเป็นน้ำวายหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะฮะ เท่าที่ผมไป search ดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับปีศาจไม้นะครับ เป็นเถาวัลย์ทั้งตัวเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าในเลโก้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ น่าดูมาก 71856 รถแปลงร่างของเจนะครับ ตะกี้ที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงนะฮะ ไม่รู้อันไหนชื่อจริงกันแน่นะครับ ก็มันเป็นชื่อ demo ไปอยู่นะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าชื่อที่แท้จริงเนี่ยอาจจะออกมาในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับงั้นเราเข้าสู่เนื้อหากันก่อนนะ รถแปลงร่างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรถแข่งสีน้ำเงินและสีทองนะฮะที่สามารถแปลงเป็นเครื่องบินเจ็ตได้นะฮะ โดยด้านหน้าเนี่ยของเครื่องบินเจ็ตเนี่ยสามารถพลิกคว่ำและอยู่ใต้ตัวรถได้ ส่วนปีกสามารถพลิกและสร้างสปอร์ตของรถที่ด้านหลังได้นะครับ ก็ minifigure นะครับ ก็จะมีเจ ดากอนนียานะครับไวไฟเยอร์และมอนสเตอร์นะครับก็ถ้ามีรายชื่อเซตใหม่ๆ แล้วก็มีคนอธิบายรายละเอียดออกมานะครับ ผมก็จะรีบทำคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดู 10 นาทีเลยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ